เจอเจ้าถิ่นลัดทางครับ <laughs> นี่ ไปครับพี่น้อง คนหากินสัตว์ออกหากิน พ่อใหญ่บ่ล่ะลงไปครับ
พ่อไปผู้เสีย
อ๋อ เก่งแฮงครับ ครับ รีวิวชีวิตติดดินครับผม เช้านี้ก็บรรยากาศเช้าๆเนาะพี่น้อง พุ้นครับ เจ้าถิ่นเพิ่นเข้าไปหาอยู่หากินในกลางหนองนะครับ หลังจากขับมอเตอร์ไซค์นำก้นเพิ่นมาเหมือนกันครับ ไปครับพี่น้อง เช้านี้ก็ไปลุ้นนำกันครับ ปลาเบ็ดครับ บ่ได้ยามเด้พี่น้อง ถิ่มไว้เด้ครับ ฝนตกครับ ค่ำวานนี้ว่าสิลงมาเบิ่งอีก สิมีโตหรือบ่มีโตไปลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ปกติฝนตกผ่าเบ็ดนี่ จะหมานแน่อยู่เด้พี่น้อง ปลามันบ้าฝนนะพี่น้องเนาะ ไปครับ ลุ้นๆนำกันครับ สิหมานบ่หมานครับผม ไปครับ ยามเบ็ดนำกัน รอบเช้าๆนี่ครับ หันก็พาพี่น้องเบิ่งงัวมานำเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งงัว เบิ่งน้าตึงเพิ่นยามอีหลง หล่อนบ่นี่ หล่อน นี่มีเหยื่อ เหยื่อผมครับ โอ้ย หล่อน หล่อน หลังนี่คือเสีย เสียอีกบ่เบ็ด อู้ย เบ็ดหมูพี่น้อง พุ้น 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 เบ็ดผม พุ้น พุ้น แต่ก็บ่ติง เอา เอา ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง สิมีโตบ่ แต่ก็บ่ติง พี่คันเบ็ด ปลาบ่เอียง คันเบ็ด สำไรบ่ โอ้ ไปแล้วพี่น้อง บ่อยู่ครับ บ่อยู่ บ่อยู่ บ่อยู่พี่น้อง บ่อยู่ บ่อยู่ เบ็ดมันลุยบ่ แต่ว่าหลังหน้าทอเฮานี่บ่พลาดครับ ทำงานอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับ ใส่ถิ่มไว้โลดครับ เหยื่อปูนี่ นี่พี่น้อง เหยื่อเฮาทำงานนะครับ สิตัวน้อยตัวใหญ่เท่านั้นนะพี่น้อง อืด อืด เนิ่น เนิ่น เว้ย ทำงานนะ พูด พูด ปลดก่อนพี่น้อง ปลดก่อน ปลดก่อน ปักกล้องพี่น้องมึงก่อน ไปพี่น้อง ขึ้นมาเบิ่งนำกัน ตัวน้อยตัวใหญ่ ฝนตกพาครับเมื่อคืน ได้การอยู่ได้กับฝนตกพา โอ้ งามอยู่ งามอยู่พี่น้อง งามอยู่ งามอยู่ครับพี่น้อง พอได้ป่นได้แกงอยู่แบบนี้ <laughs> การหาอยู่หากินเนาะครับเนาะ สำหรับรอบเช้านี้ หลังบางหันที่ครับ หมูจุกูเสียดายอยู่ ดุย ผมกูแล้วละ หนังบางหัน เปลี่ยนหมากเบ็ดใหม่ บ่ขี้ฮ้ายดอกพี่น้องพี่ ยังแห้งอยู่ แห้งอยู่ ยังแห้งอยู่ ใส่ถุงพี่น้อง ตัวนี้เบ็ดยังใหม่อยู่ครับ เฮาเอาใจใส่แหน่เด้อครับพี่น้อง ครับ ใส่เหยื่อปูนี่เอาใจใส่แหน่ครับ อาทิตย์หนึ่งนี่เปลี่ยนได้เลยครับ การขอครับผม ไปครับพี่น้อง ขอปักไว้ก่อน หลังนี่โก่งของน้องแท้เนาะ อีหยังน่ะ คือกินแบบนี้ กินแบบนี้ครับ อู้ หลุดบ่ เป็นจั่งซี้ เบิ่งติล่ะพี่น้อง เบ็ด คันเบ็ดผม มันก็กินโหดแท้ หลุดบ่ โอ้ หลุดพี่น้อง หลุดครับ คุณกองเบ็ดก่อน ดวงเบ็ดก็ยังโอเคอยู่เดี๋ยวผมใส่ไปก่อนพี่น้อง กินหัวเถอะเนาะพี่น้อง ฝนตกพา ได้ละแต้มหนึ่งครับ โอ้เบ็ด ปลาดูดมีแต่โหดด้วยพี่น้องเด้อ โอ้ยปูตายพี่น้อง ใส่เหยื่อก่อนครับ ขอใส่เหยื่อก่อน ปูตาย ไปครับ เหลือครับ เหลือครับ <coughs> เหลือก็ดุนรอบกลางวันนะพี่น้องเนาะ เหลือครับยังตีงอยู่ ตายพี่น้องเสียบเหยื่อก่อน มีดุนมีดุนพี่น้องพี่มีดุนมีดุนมีดุน จุบจุบจุบอยู่ทางไหนอยู่พี่น้อง เอาครับ ไป ไปพี่น้องไปในป่าผือไม้นี่ ไปครับ นี่นี่อู้อู้ อู้ พูดพูด เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว พักกล่องก่อนพักกล่องก่อน หันหันหัน ติดแบบนี้ดี คนบ่เห็นพี่น้อง เฮ้ย ปลาผือปลาผือทำงาน อู้อู้ อู้ งามงาม งามอยู่งามอยู่ ใจเย็นๆ ใจเย็นใจเย็นๆไอ้ซ่อน อู้ปลากำลังหาวพี่น้อง เฮ้ยพี่พี่พี่ ไอพี่น้องกินเลิกกินเลิก ครับพี่น้องแต้มสองเขาครับ แต้มสอง กินเลิกครับตกกัดเสือก มันหมานครับ แต้มสองไปครับพี่น้อง ปลาบาฝน โอ้ปูตายครับ ใส่เหยื่อก่อนพี่น้อง ใส่เหยื่อก่อน แป๊บนึงถามผมอยู่นี่ ใส่เหยื่อก่อน ไปครับ เหยื่อเหลือตัวเดียวล่ะ อู้ ไข่หอยปัง ใส่เหยื่อก่อน ตายดีครับพี่น้อง ปู เด็ดหมกใจเลย หักงามออก ตัวใดมันแข็งมันใหญ่โพด กินคือกันครับ เบ็ดกอมือเด้อพี่น้อง บ่เป็นหยัง สองแต้มเฮา ใส่ไปในถังนี่ซะก่อน ไปพี่น้อง เหลือ โอ้ หลังนี่ โอ้ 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 อีกแล้วพี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวเอาขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งก่อน เอาขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งก่อน โอ้ รุ่นเดียวกันเบิดเลยพี่น้อง ปลาหมู่นี้ โอ้ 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 อยู่นิ่ง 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 โอ้ โอ้ อยู่นิ่ง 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 พอป่นพอแกงเลยพี่น้อง ขอบคุณครับ ฮึบ ปลอดภัย สามแต้มแล้วพี่น้อง สามแต้มแล้ว สำหรับเช้านี้ หลังที่หลุดที่พี่น้อง สองหลังเนาะ แต่เสียดายครับ บ่เป็นหยังครับ การหาอยู่หากิน เก็บไปก่อน เดี๋ยวสายๆ ไปขุดเหยื่อมาใส่ สามแต้มเลยพี่น้อง ไปครับ ลุ้นนำกัน อู้ หมาดูหนูขวด เสือครับ อู้ มืนๆ เกือบล้ม กล้องเกือบเปียก หันแล้วพี่น้อง หันแล้ว ยังเหลือครับ ไป เหยื่อปูเฮา เหลือครับ เหลือบน เหลือครับ ไปเฮา เหลือวะ เหลืออยู่ดอกพี่น้อง เหลืออยู่ครับ เหลือเบิดพี่น้อง ทางนี้ น้ำขึ้นนะพี่น้อง พี่ปูมันขึ้นมาก่อหญ้าได้ ปลดปูลงครับ ปลดปูลงแล้วก็ยับเบ็ดใหม่ บ่ยับเขาก็เกี่ยวเสือกเอาครับ แบบนี้ ได้อยู่ แบบนี้อ่ะ สามแต้ม สามแต้ม ปลาเฮา เอาละ เบ็ดเบิดพอดีครับพี่น้อง แต่ว่าเรือเขาเจ้ามาจอดกวมเบ็ดผม ผมสิไปกู้ออกก่อน กู้เบ็ดออกก่อน ผมใส่อยู่ก่อนอยู่ดอก แต่ว่าเขาเจ้าก็มาจอดตำหลังผม หลังนี่บ่เป็นหยังครับ บ่ว่ากัน ผมกู้โยกย้ายออกก่อน อ่ะครับพี่น้อง กู้เบ็ดออกก่อน ครับพี่น้อง หาอยู่หากินครับ เช้านี้ฝนตก ฝนตกแฮงครับ ฟ้าฮ้อง ผมก็เลยบ่ได้ลงมาเบิ่ง ค่ำวาน ก็เลยบ่ได้มาเบิ่งครับ ก็ร่องรอยการหลุดไปก็หลายหลังอยู่ครับ ผมก็ถ่ายพี่น้องเบิ่งเป็นบางช็อตครับ ช็อตใดที่มันลงไปยามยาก ผมก็บ่ได้เอากล้องลงไปนำ แต่ก็ยังดีครับ สามแต้ม สามแต้มก็ โอ้ สูสีโลอยู่เด้พี่น้อง พี่ครับ สามแต้มเฮา ตะดุนไล่ๆ กันครับ นี่ครับ กับหมายธรรมชาติห้วยหนองคองบึงเนาะพี่น้องเนาะ ลงมาก็งัวลัดทางเหมือนกัน <laughs> นี่นะครับ ใส่เบ็ดถิ่มไว้มื้อวาน มื้อนี้เฮาก็มายาม ใส่ถิ่มไว้ช่วงค่ำๆ แต่ว่าผมว่าสิลงมาเบิ่งอีกอยู่ รอบใส่แล้ว พอดีฝนตกครับพี่น้อง ผมก็เลยบ่ได้ลงมายามครับ ก็เลยมายามของเช้าอีกวันหนึ่ง ก็ถือว่าบ่ได้ขี้หายเนาะพี่น้องเนาะ สามแต้ม สามแต้มนี่ก็ โอ้ จะต้มจะป่นจะแกงก็แล้วแต่แม่ครับ เพราะว่าแม่ผมลาวเป็นคนมักปลาครับ ลาวสิปิ้งกินก็แล้วแต่ลาวครับ ผมก็หาเฮ็ดไปให้ครับ มื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิขึ้นกรุงเทพฯครับ ขึ้นกรุงเทพฯไปค่ายไปส่งงานเพิ่นนะครับ จากเวลาว่างเว้นเฮาก็มาหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ ตามวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านนาเฮา เบ็ดตัวไหนมันบ่ดีมันหลุยมันหยังเฮาก็กู้ออกไปนำครับ เอาไปย้ายเอาไปยักใหม่ บ่เป็นหยังครับ เรือเขาเจ้าก็มาจอดหม่องผมใส่เบ็ดพอดี ผมก็ถอดออกให้ หาอยู่หากินเฮาก็แบบสบายใจเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้บังเบียดกันครับ ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สามแต้มครับ สรุปผลงานให้พี่น้องเบิ่งครับ ปลาค่อมีแต่รุ่นงามๆเลยครับ ไอ้เหยื่อปูก็รุ่นนี้แหละครับ ขึ้นไปครับ แต่ว่าตัวละโลนี่ก็ยังบ่ทันได้ติดอีกอยู่ครับ พี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ทุกยอดซับ ยอดวิว ถึงอาจสิช่องบ่ทันได้ใหญ่ แต่ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ให้เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้รีวิวชีวิตติดดินครับ ก็สิพาพี่พาน้องลาไปกับบรรยากาศห้วยหนองคลองบึงในช่วงเช้า เอาๆ ได้พี่น้อง ฝนตกครับผม ฝนตก ช่องอันเพจก็รีวิวชีวิตติดดินเด้อพี่น้องเด้อ ทักแฟนเพจมาอันพูดคุยกันได้ครับ ยูทูบก็ชื่อเดียวกันครับผม รีวิวชีวิตติดดินครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ลุงอุบลขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไปครับ เอาปลาขึ้นมาให้แม่ขังก่อนครับ